สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเม่ลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติบ้านกินเที่ยวพักคับไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะ วันนี้นะคะเมลล่าจะพาทุกคนมาร้านแถวเมืองทองธานีที่นี่มีชื่อว่าร้านน้ำหวานนิ้วบานะคะเป็นร้านที่ขายพวกขนมปงังโทอสเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ที่สําคัญคือขนมปังที่นี่เขาทําเองด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรให้เรากินกันบ้างตามไปเลยค่ะ คิวมานะคะก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือกถ้าเป็นขนมปังแบบแผง่งก็คือจะเริ่มต้นที่ราคาที่20บาทนะคะก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นเนยน้ำตาลเนยสดสังขยาสามารถเลือกได้หรือจะเป็นพวกขนมปังนึ่งนะคะจะเป็นขนมปังนึ่งสังขยาคู่กับใบเตยนะคะหรือว่าจะเป็นโทส์โทสก็จะมีเริ่มต้นที่ร้อยยบาทจะเป็น าคาราเมลโทสวานิลลทริปเปิลช็อกโกแลตสันขายามะพร้าวสดนะคะหรือว่าเป็นแบบกล้วยบานาน่านะคะหรือว่าเครื่องดื่มเขาก็จะมีหลากหลายมีทั้งนม,มเย็นมีชามีสตรอเบอรบี่นะคะแล้วก็เขาบอกสิงเนเจอร์ก็คือเป็นสลัดพีชาไทยนะคะเริ่มต้นที่65บาทเดี๋ยวเราก็ไปด้านในกันที่ร้านหวานนะคะก็คือจะปิดบริการทุกวันจันทร์นะคะแล้วก็เปิดตั้งแต่วันอังคะารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงห้าทุ่มนะคะส่วนที่จอดรถก็ต้องหาแปะตามริมฟุตบาทเอานะคะ สัลตี้ชาไทยค่ะ เมนูที่เมลอนบอกแล้วนะที่ร้านเขาจะมีขนมสำหรับกลับบ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นคาราเมลคอนเฟ็ขนมปังกรอบครัวทรงอบกรอบนะคะหรือว่าจะเป็นพวกขนมปังมะพร้าวขนมปังแฮมมายองเนสขนมปังไส้กรอกหรือจะเป็นขนมปังแผ่นอย่างที่บอกที่ร้านนี้ขนมปังเขาทาเองะคะ ที่สั่งมาแล้วนะคะเครื่องดื่มเมน่อนสั่งมาเป็นซิกเนเจอร์ก็คือสลือปี้ชาไทายอยู่ที่แก้วเรา65บาทนะคะส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นขนมปังน,นะคะก็คือแล้วแต่หน้าต่างๆแล้วเลยด้เลยเมน่อนสั่งเป็นเนยกับน้ำตาแลแพลนที่ี่20บาทและอีกเมนูนึงนะคะชื่อว่าเมนูสังขยามะพร้าวสดโทสไอศครีมกะทินะคะจานอยู่ที่135บาบาทค่ะเดี๋ยวมาชิม เซเลปปี้ชาไทยเซลปปี้นะละเอียดมากหวานกำลังดีมีความเข้มของชาอร่อยมากเลยสมกับเป็นซิกเนเจอร์ของร้านค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่แบ่งขนมปังปิ้งนะคะนี่สั่งมาหน้าเป็นหน้าเนยน้ำตาลขนมปังนะเขาปิ้งมาได้กรอบนอะกนุ่มหนอร่อยมากแล้วสิ่งสคัญคือขนมปังเขาทำเอง อีกอันนึงจะเป็นโทษสังขายามะพร้าวสดน,นะคะไอศะทีมเป็นกะทิไอติมมาแบบจุกๆลาดมาบนสังขายาเดี๋ยวมาชิมสังขายาก่อนแล้วเ,เขาก็จะมีโรยถั่วมาด้วยนะสังขงายารสชาติดีหอมใบเตยไม่หวานมาก นะเขาจะมีความฉ่ำเนยอยู่ข้างในเป็นแบบออกเค็มๆนะกินตัดกับสังขยาไอจิมกะทิแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนท็อปมาด้านบนคู่กับถั่วลิสงด้วยเข้าคุณมากอร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆอยากหาขนมปังแบบสไตล์โฮมเมดที่เขาทําเองแบบเปิดร้านพามาได้กินขนมปังหอมทั้งานเลยก็แวะมาได้ที่ร้านน้ําหวานนะคะฝากเพื่อนกดติดตามพวกเรารายการอยูา่ามบ้านกินเที่ยวพักค่ะพบกับพวกเราทุกวันเสาร์เวลา4โมงนะคะที่ช่องไลฟ์ทีวีฝากกดติดตามทิกตอกแอมเบอร์สนันดีคอร์สแฟนเพจอยู่ามบ้านกินเที่ยวพักพบกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย I don't really know what you want. With you I don't know.